ช่วงนี้ทุเรียนของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับหลายๆพื้นที่เลยนะครับกำลังที่จะได้รับผลกระทบจากมวลอากาศเย็นพร้อมกับลมหนาวพัดโกรกโยกอยู่ตลอดแทบทั้งวันนะครับจึงทำให้ต้นทุเรียนของเพื่อนๆนั้นนะครับ มีผลกระทบหลายด้านเลยนะครับ บางคนถึงขั้น ใบไม่เหลืองเหลืออยู่เลยนะครับบางคนถึงขั้น ใบหลุดร่วงเหลือแต่ก้านเหลือแต่กิ่งปลายยอดเท่านั้นเองนะครับ บางคนก็ใบไหม้นะครับหรือว่าบางคนนั้นนะครับ ทุเรียนกำลังที่จะเป็นดอกอยู่นะฮะหรือว่ากำลังจะขึ้นเกล็ดขึ้นลูกอ่อนอยู่นะฮะถึงขั้น หลุดร่วงเลยทีเดียวนะครับ จึงสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนเป็นอย่างมากเลยนะฮะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเราจะช่วยเหลือต้นทุเรียนของเราเองนะครับให้รอดพ้นจากวิกฤตของสภาพภูมิอากาศเหล่านี้ไปได้อย่างไรนะฮะไปว่ากันครับ จากการที่มวลอากาศเย็นช่วงนี้นะครับได้แผ่ปกคลุมทั่วทุกภาคของประเทศนั้นนะครับ รวมไปถึง พอสายๆหน่อยนะครับก็จะมีลมโกรกโยกแรงตลอดทั้งวันนั้น นะฮะส่งผลต่อต้นทุเรียนของเพื่อนๆอย่างไรนะครับประการแรกเลยก็คือมวลความเย็นที่ปกคลุมนั้นโดยเฉพาะอุณหภูมิต่ำ เหลือตัวเลขตัวเดียวนั้นนะครับ จะส่งผลต่อระบบการลำเลียงธาตุอาหารจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับได้อย่างเชื่องช้านะครับไม่สามารถที่จะส่งไปยังปลายกิ่งปลายยอดปลายใบในแต่ละใบได้นะครับประกอบกับ การที่ลมแรงนั้นนะครับใบทุเรียนของเพื่อนๆนั้นจะทำการคายน้ำมากมายเป็นมหาศาลเลยนะฮะจนทำให้ ใบมีลักษณะสีซีดกร้าน เหี่ยวเหลืองนะครับหรือจะเป็นขอบใบไหม้สถานการณ์สองสถานการณ์นี้มารวมกันสรุปได้เลยนะครับว่า ทุเรียนของเพื่อนๆช่วงนี้ จะขาดน้ำพร้อมกับขาดอาหารด้วยนั่นเองนะครับ จึงทำให้ ใบนั้นนะครับมีการหลุดร่วงลงไปนะฮะหรือในส่วนใบไหนที่ยังไม่หลุดร่วงลงไปนั้นนะฮะก็จะมีการ ไหม้จากบริเวณ ส่วนของขอบใบหรือปลายใบขึ้นไปนะฮะจะเห็นนะฮะหลายๆส่วนเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันต่อมานะครับ ถ้าต้นนั้นนะครับสูญเสียใบและขอบใบไหม้ซะเป็นส่วนใหญ่นั้นเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะสวนไหนที่กำลังที่จะเป็นดอกนะหรือดอกกำลังจะบานหรือกำลังจะเป็นหางแย้ไหมหรือกำลังขึ้นเกล็ดขึ้นลูกอ่อนก็ตามแต่นะครับสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องเห็นก็คือการซีดกร้านของผิวของขั้วก่อนนะครับ จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือสีแดงนั่นเองนะครับผิวจะกร้านมากเลยนะครับ ประเด็นต่อมานะฮะ ข้อต่อระหว่างขั้ว และลูกนั้นนะฮะจะมีลักษณะผอมกิ่วลงไปนะครับพร้อมที่จะขาดได้ทุกเมื่อเวลาเรานำมือนะฮะ ไปลูบบริเวณพุ่มของดอกนั้นจะมีการพลิ้วไหวนะครับสัมผัสได้ถึงการเหี่ยวนะฮะของ พุ่มดอกนั่นเองนะครับต่อมานะครับสำหรับการที่ ดอกทุเรียนกำลังอยู่ในระหว่างการเป็นหางแย้หรือว่าหางแย้ไหม้การขึ้นเกล็ดขึ้นลูกอ่อนนั้นนะครับ จะมีการหลุดร่วงออกจากขั้วให้เห็นเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีการขาดน้ำพร้อมกับขาดอาหารมากเป็นพิเศษนั่นเองนะครับเพื่อนๆบางคนนั้นนะครับมีการใส่ปุ๋ยทางดินนะฮะสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เอาไว้นะครับก่อนหน้านั้นไม่นานนะฮะก็จะส่งผลกระทบมาด้วยเช่นกันนะฮะเพราะว่าสารกลุ่มนี้นะครับปุ๋ยกลุ่มนี้นั้นนะครับมีธาตุอาหารตัวท้ายนะครับที่ปริมาณที่ค่อนข้างที่จะสูงก็คือ โพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นสารกลุ่มเกลือด้วยเช่นกันนะครับ และบางคนนั้นมีการใช้ปุ๋ย ฉีดพ่นขึ้นทางใบนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของตระกูลศูนย์นะครับตัวหน้านะฮะ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ อย่างนี้นะฮะเพื่อเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลลงสู่ท้องกิ่งนะครับไว้เมื่อสภาพอากาศร้อนลมแรงนะครับหรือว่ามวลอากาศเย็นเข้ามาถึงเนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะประกอบกันทำให้ต้นทุเรียนของเพื่อนๆนั้นได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะฮะ พืชมีการทิ้งใบใบไหม้นะครับหล่นหลุดร่วงคราวนี้ถ้าเพื่อนๆไม่แก้หรือว่าหาทางแก้ไขไม่ตรงจุดนั้นนะครับ สิ่งที่จะต้องดำเนินไปนับจากนี้นั้นนะครับ ไม่นานนะฮะต้นทุเรียนของเพื่อนๆนั้นถ้ามีการให้ปุ๋ยให้น้ำอย่างปกตินะครับ ก็จะผลิยอดอ่อนใบอ่อนขึ้นมาชดเชยใบที่ถูกลม นะครับโกรกโยกทำให้หลุดร่วงไปทันทีเลยนะครับ นั่นหมายความว่าการแบ่งธาตุอาหารที่จะมาเลี้ยงลูกนั้นได้แบ่งส่วนหนึ่งและก็ส่วนใหญ่ด้วยนะครับไปเลี้ยงยอดอ่อนเขานะครับอันนี้ก็ ควรพึงระวังให้ดีนะครับจากสถานการณ์ดังกล่าวมานะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนมีความชัดเจนนะฮะว่าด้วยเรื่องของการให้ปุ๋ยทางดินให้น้ำนะฮะหรือว่ามีการฉีดพ่นฮอร์โมนพืชเนี่ยนะฮะขึ้นทางใบเพื่อให้เขาได้กินโดยตรงเนี่ยนะครับ ถ้าถูกนะฮะอีกไม่นานนี้นะฮะเพื่อนๆจะเห็นยอดใบอ่อนได้ปริ่มขึ้นมาบริเวณยอดก้านไม้กวาดนั้นนะครับนี่แสดงว่าเป็นสัญญาณที่ ดีนะฮะเพื่อนๆครับคือเขาได้พยายามทำให้เราดูแล้วว่าเขาจะไม่ตายนั่นเองนะครับแต่ส่วนยอดใบเนี่ยจะเดินแรงหรือไม่มีการแผ่กลางขยายหรือไม่ขึ้นอยู่กับ ความเข้าใจของเจ้าของสวนทุเรียนนะฮะถ้าการให้ปุ๋ย โดยเฉพาะกลุ่มไนโตรเจนนะฮะถ้าเป็นส่วนใหญ่อย่างนี้อาจจะมีผลทำให้ยอดใบมีการแผ่ใหญ่ขยายใหญ่ออกไปนะฮะแย่งสัดส่วนธาตุอาหารที่จะนำมาเลี้ยงดอกเนี่ยไปเลี้ยงใบหมดเลยท้ายที่สุดแล้วทั้งดอกทั้งลูกอ่อนนะครับ หรือว่าจะเป็นช่วงหางแย้ไหมก็ตาม ก็จะมีการหลุดร่วงไปนั่นเองนะครับ จากหลายๆสวนนะครับที่ได้เชิญผมให้เข้าไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวๆจังหวัดจันทบุรีหรือว่าจังหวัดระยองเนี่ยนะฮะต้นไหนที่มีสภาพใบหลุดร่วงจากลมเนี่ยนะฮะหลุดร่วงไปใบไหม้ใบซีดใบเหลืองนะ เวลาผมเข้าไปเนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องรีบทำทันทีคือการ ตรวจวัดค่า พี เอช หรือค่าของความเป็นกรดของดินให้ปรากฏว่า ทุกสวนเลยนะครับเพื่อนๆครับมีค่า พี เอช ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับอยู่ที่ประมาณสามก็มีอยู่ที่ประมาณสี่ก็มีสี่กว่าก็มีนะฮะเต็มที่ก็คืออยู่ประมาณห้าซึ่งไม่ผ่าน พอไม่ผ่านเนี่ยนะครับปริมาณธาตุอาหารที่จะขึ้นไปข้างบนเนี่ยไม่พอแน่ๆนะฮะค่าของความเป็นกรดจะบล็อก กีดกันไม่ให้ธาตุอาหารจากข้างล่างเนี่ย ขึ้นไปข้างบนนะฮะประกอบกับ แดดร้อนลมแรงเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ทางด้านบนนั้นนะครับขาดทั้งน้ำทั้งธาตุอาหาร ร่วงสิครับไม่เหลือเลยนะฮะถ้าจะเป็นดอกอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ พี่น้องสังเกตได้นะครับว่า ขาดทั้งน้ำทั้งอาหารเนี่ยเป็นยังไงขั้วดอกก็จะมีลักษณะผิวซีด และผิวเหี่ยวนะฮะเป็นสีออกน้ำตาลคล้ำออกไปหาแดง เอามือจับแกว่งแกว่งดูนี่นะฮะโอ้โหผิวไหวสนั่นหวั่นไหวเลยอย่างนี้นะฮะสัมผัสได้ถึงความเหี่ยวความซูบนะฮะในลักษณะแบบนี้ไม่นานนะฮะสามารถที่จะหลุดร่วงหรือดอกไม่พัฒนานั่นเอง ความเสียหายก็จะเริ่มเกิดขึ้นถ้าหากว่า เอ่อ เรา อ่านสรีระของเขาที่เขาบอกเราไม่ออกเราไม่เข้าใจเขาเนี่ยนะแล้วก็ให้การแนะนำที่มัน ผิดทางไปอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายได้เอาละนะครับเพื่อนๆวิธีการแก้ไขที่ผมได้ให้พี่น้องชาวสวนที่เชิญผมเข้าไปช่วยเนี่ยนะฮะ เมื่อเราตรวจวัดค่า พี เอช แล้วนะครับค่า พี เอช ไม่ผ่านสิ่งแรกที่ผมให้ทำนั้นคือ ปรับล้างค่าของความเป็นกรดโดยด่วนเพื่อเปิดทางให้ดินยอมคายธาตุอาหาร ออกมาในรูปแบบของที่มันเป็นของเหลวนะฮะรากสามารถที่จะดูดซับธาตุอาหารขนขึ้นไปข้างบนได้ในปริมาณที่เยอะสัญญาณรอดเริ่มเกิดจากตรงนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆนั้นนะครับวิธีการปรับเซตค่าความเป็นกรดของดินนะฮะ ถ้าทำได้ช้านะครับ ไม่ทันนะฮะ ทุเรียนของท่านเสียหายแน่ๆนะครับ กิ่งที่ไม่มีใบนั่นพร้อมที่จะแห้งตายสนิท หลังจากนั้นต่อมาฟิวซาเรียมก็เกิดขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับแนวทางแทนคุณแผ่นดินไทยแล้วเนี่ยผมก็จะให้พี่น้องนะครับ ได้ใช้ซูเปอร์เคลียร์สองขวดครึ่งต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรเนี่ยฮะฉีดพ่นดินใต้ทรงพุ่มให้ทั่วชายพุ่มเลยนะครับออกมานอกชายพุ่มบ้างเล็กน้อยนะครับอย่างนี้นะครับให้ทั่ว ถ้าค่า พี เอช เนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณห้าผมก็ให้ทำรอบเดียวแต่ถ้าอยู่ประมาณสี่ผมให้ทำสองรอบ นะครับภายในห้าวันเลยนะฮะ นอกนั้นนะครับการให้น้ำดันน้ำเนี่ยผมก็จะให้พี่น้องนะครับไปปรับแก้รัศมีวงน้ำให้ออกมาถึงชายพุ่มให้ได้นะครับแล้วก็อาจจะบางส่วนอาจจะต้องมีการเพิ่มน้ำนะฮะทำง่ายๆแค่นี้เองนะครับทางดินก็สัญญาณรอดเริ่มเกิดขึ้นแล้วเพราะว่า ต้นทุเรียนของเพื่อนๆเนี่ยนะฮะจะดูดกินธาตุอาหารทางดินเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่าลืมนะครับเพื่อนๆแต่ส่วนทางใบถึงแม้ว่าเขาได้กินน้อยต้องการน้อยทางใบเราก็ต้องให้นะครับเพื่อนๆก็จะต้องมีการฉีดพ่นกลุ่มธาตุอาหารขึ้นทางใบด้วยนะฮะ แต่อย่างทางเรานี้ก็ไม่ได้มีให้อะไรยุ่งยากสับสนวุ่นวายนะครับเพื่อนๆเราก็จะให้ไขมองหนึ่งขีดเสบียงสามขีดนะไขมองก็จะไปกระตุ้นการทำงานของโกรทฮอร์โมนสามตัวจิบเบอเรลลินไซโตไคนินออกซินนะครับให้มีการยืดการแผ่การปลีการขยายออกมานะครับ แล้วก็ส่วนตัวเสบียงนั้นนะครับเป็นพลังงานกลุ่ม คาร์โบไฮเดรตนะครับตัวนี้จะมุ่งเน้นไปบำรุงดอกหรือลูกอ่อนของทุเรียนนะครับ ให้เขาได้ไปต่อนะฮะผิวพรรณก็จะมีลักษณะ เขียวนวลสวยนั่นเองนะครับช่วงนี้ผมก็จะให้พ่น ทุกๆห้าวันก่อนนะครับให้เพื่อให้เขาผ่านวิกฤตก่อนนะครับห้าวันเราพ่นครั้งหนึ่งห้าวันเราพ่นครั้งหนึ่งสักประมาณสองรอบหรือสามรอบก็ได้หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ค่อยขยายออกไปเป็นปกตินะฮะบางคนอาจจะเจ็ดวันก็ค่อยไปเป็นเจ็ดวันนั่นเองนะครับช่วงในการฉีดพ่นขึ้นทางใบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะผสมยาป้องกันแมลงตระกูลเพี้ยตระกูลหนอนนะฮะขึ้นไปได้อย่างสะดวกสบายมากเลยให้ทำเท่านี้เองนะครับ ส่วนภาพที่เพื่อนๆได้เห็นนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ผมเข้าไปช่วยระงับยับยั้งปัญหา การสูญเสียเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเนี่ยฮะเขาก็จะแสดงอาการให้ดูฮะว่าส่วนซีกไหนนะครับที่ใบโดนลมหอบลงไปหมดแล้วเนี่ยฮะเขาก็จะแทงยอดแทงใบใหม่ขึ้นมา อ่าพร้อมกับเขาจะแก่ทั้งๆที่ใบยังเล็กนั่นเองนะครับเมื่อแก่แล้วเนี่ยนะครับ ธาตุอาหารต่างๆก็จะถูกส่งไปเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกอ่อนของเขาได้โดยที่ไม่หลุดร่วงเลยนะฮะเพื่อนๆก็คงจะเห็นนะครับเนี่ยฮะ ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลสดใสนะครับไม่เหี่ยวด้วยนะฮะ บางคนอาจจะกลัวมากนะฮะอันนั้นความกลัวอาจจะเข้าใจไม่ ไม่ถูกต้องนะครับบางคนกลัวถึงขั้นขนาดใช้ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ ขึ้นไปอันนี้ก็ระวังด้วยนะฮะเช่นกันนะครับเพราะว่า ธาตุอาหารสูตรนี้เป็นธาตุอาหารกลุ่มเกลือนั่นเองนะครับ อาจจะทำให้ใบนั้นฟื้นสู่สภาพ ได้ยากมากนะฮะแถมจะส่งเสริมทำให้ใบไหม้ต่อไปได้อีกนะฮะ เอาละนะครับเพื่อนๆครับคงจะพอได้แนวทางนะฮะในการกลับไปช่วยทุเรียนของตัวเองจากสภาพ ใบร่วงใบไหม้ใบซีดใบเหลืองใบเหี่ยวนะครับหรือว่าจะเป็น ดอกร่วงนะฮะลูกร่วงอย่างนี้นะครับกลับไปนะฮะเช็คค่า พี เอช ซะนะครับถ้าหากว่าเจอค่า พี เอช ที่ต่ำกว่ามาตรฐานก็รีบแก้ปรับล้างค่า พี เอช นั้นโดยด่วนนะครับเพื่อที่จะเปิดทางให้ระบบรากกลับมาดูดซับธาตุอาหารขนขึ้นไปเลี้ยงข้างด้านบนได้นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ตอนนี้นะฮะหาทางแก้ไขไม่ได้ก็ติดต่อมานะครับ ผมผ่านไปผมจะช่วยเข้าไปดูไปให้คำแนะนำในการ บำรุงแก้ไขให้เขาก่อนที่เขาจะตายจากไปแทนที่เราจะเสียกิ่งไปต้นไปนะครับถ้าช่วยไว้ได้ทันเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ เพื่อนๆไม่เสียผลประโยชน์ของตัวเองไปนะครับ และในการลงไปช่วยของผมก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆผมไปด้วยใจนะฮะเพื่อนๆครับเราช่วยกันได้เราช่วยกันเถอะนะครับเอาละนะฮะเพื่อนๆครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่กระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามทั้งหมดด้วยนะนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาผมขึ้นคลิปไปเพื่อนๆก็จะได้เห็นนะฮะว่าผมขึ้นเรื่องอะไรเพื่อที่ให้เพื่อนๆนะครับนำไปต่อยอดไปต่อนะครับสำหรับ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ